เสร็จแล้วจ้าเมนูส้มตำของเฮานะคะขนมจีนผัก นี่ อันนี้จะเป็นผักทอดนะคะเนาะใบบัวบกทอดแล้วก็ อ่าดอกหญ้าหางม้าทอดจ้ะมึงเด้อ มาเด้อจ้าอย่าหางตีจ้าพี่น้องแซ่บๆกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนอนจ้ะมาค่ะพาไปเก็บมาแล้วก็พามาซิมจ้ะพามากินน้ำกันนะคะเนาะที่ก็มีส้มตำ ทำกันจ้ะ ใบบัวบกทอดกรอบจ้ะ อืม ส้มตำค่ะพี่น้อง ตำบักฮุงเลยค่ะมันเนี่ย อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าหางม้าจ้ะ อ่อนๆสีนะคะกินกับส้มตำกับบะหมี่ส้มตำ กินกับป่นเนาะ แต่แซ่บค่ะ อุ้ย ผัก ใบบัวบกฝรั่งเนี่ยค่ะรสชาติคือกันกับบ้านเฮาเลยค่ะ บ่ต่างกันเลย หอยเฮาเก็บมาจ้ะ มาแช่น้ำไว้สองคืน บ่ได้เฮ็ดกินจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ขมอำลำ อืม พี่น้องถามตีมาว่า ช่วงนี้ตีบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่เนาะค่ะ ก็ ตีเป็น เอ่อเขาเรียกว่าวิคารเนาะจ้ะเนาะ ยามเพิ่นขาดคนน่ะค่ะเพิ่นก็สิเอิ้นเรา เดือนหน้าจะได้เฮ็ด วันที่สิบห้ามื้อเดียวค่ะ แล้วก็เดือนฮื้อเนาะเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เดือนพู้นค่ะ เดือน ใกล้จะเก็บเห็ดเราพู้นค่ะก็เดือนหนึ่งจ้ะ ช่วงที่เราบ่มีธุระไปไสเนาะ ก็เพิ่น ถ้าให้ไปเฮ็ดงานก็ไปจ้ะ แต่ช่วงไหนที่เรามีธุระมีหยังก็ปฏิเสธได้เนาะ อืม หอยก็กินดีจ้ะ บ่มีทรายจักโต อืม ช่วงนี้หอยแมลงภู่กินได้จ้ะ ดูในแอปเอา <coughs> ถ้าผู้ใดอยู่โซนเอ่อนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ ประเทศนอร์เวย์ เพิ่นสิมีแอปตรวจเนาะค่ะแต่บ่รู้ว่าประเทศอื่นจะมีบ่เนาะ ช่วงไหนกินหอยได้ช่วงไหนกินหอยบ่ได้จ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นว่ากินได้ ถ้าแม่นหอยแมลงภู่กินบ่ได้หอยหอยแครงหอยคางก็กินบ่ได้คือกันจ้ะ พี่น้องว่าอยู่เมืองไทย อ่า ยังก็อากาศร้อนคักเนาะค่ะ <coughs> ผู้เฒ่าก็เสียชีวิตหลายเนาะค่ะเนาะ บ้านตรีค่ะก็เสียหลายคนล่ะค่ะ อืม อากาศร้อนนะคะ คนที่ว่าเป็นโรคปอดโรคอันนี้เนาะ ความดันหยังซี้เนาะ ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของดีดีค่ะ อากาศมันร้อนแรง นี่บ่ค่ะเขาเจ้าว่าโลกสิระเบิด เอ๊ย โลกสิแตกเนาะจ้ะเนาะ อาจสิแบบเริ่มร้อนไปเรื่อยไปเรื่อยจั่งซี้บ่ค่ะ คิดว่าเดะ อากาศสิแห้งแล้ง โลกสิร้อนไปเรื่อยเนาะ อุณหภูมิสูงสูงอาจจะเป็นไปได้คือจั่งเขาเจ้าทำนายไว้เด้อค่ะ <coughs> เสียงตรีเป็นหยัง <coughs> เสียงแหบแหบ อืม เบิดนี่ค่ะ บ่ถิ้มเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำไว้ อันนี้ใบบัวบกนะคะ แช่น้ำไว้เพิ่นก็สิชื้นจั่งซี้ค่ะ <coughs> ส่วนอันนี้ก็สิแยกไว้ถ้าผัดค่ะ มันก็ซุปก็ได้เด้อค่ะอันนี้ ค่ะพี่น้องคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตรีก็จะพาพี่น้องพามากินส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ พามากินมาซิมให้เบิ่งเนาะ ผักที่เราเก็บมานะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะก็บ่ถิ้มเด้อจ้ะ เพราะว่าเราก็สิเก็บไว้ถ้ากินมื้อรุนนะคะเนาะ กินคาบต่อไปจ้ะ ส่วนนี้ก็สิเอาไว้เผื่อเด็กน้อยเพิ่นอยากจะซิมเนาะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.